สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์อีกแล้วนะคะ กับดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 8 มกราคม 2566 ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน ความรัก แก้วมีคำตอบให้พวกคุณเสมอ คุณจะได้รู้ก่อน วางแผนก่อน จะได้รู้ guideline ชีวิตว่าช่วงนี้จะขึ้นหรือจะร่วง จะต้องทำยังไงกับมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกัน เริ่มตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะคะ มาค่ะ ดูกันที่วันจันทร์ก่อนนะคะ วันจันทร์ในเรื่องการงานนะคะ ได้ไพ่เทพธิดาพระจันทร์การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิง งานที่ต้องเจอคนเยอะๆ พวก organize marketing sales อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่สนุกสนาน เริ่มต้นสัปดาห์ในการทำงานที่แบบสบายๆ เหมือนเราชาร์จพลังมาเต็มแล้ว เรา fight งานได้เต็มที่ ถือว่าเลิศ แล้วถ้าอยากจะย้ายงานมีโอกาสย้ายงานแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินไม่อยากจะบอกว่ามันเริ่มช็อตเพราะว่าคุณช้อปปิ้งเยอะเหลือเกินในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้รัดเข็มขัดเอาไว้ ไม่อย่างนั้นสิ้นเดือนคุณจะสิ้นใจเลยค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ อยู่ในการสุกงอม มีความหวานความโรแมนติก คนโสดจะเจอคู่หรือเจอคนถูกใจ เข้ามาแอลมาเอิญมาจีบมาอะไรเงี้ยในช่วงสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะ แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักจะหวานยิ่งขึ้น ถือว่า happy ส่วนใครที่กำลังมีดราม่ามีปัญหาชีวิตรัก จะมีทางคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ มาต่อที่วันอังคาร วันอังคารได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ หมายถึงปัญหางานต่างๆที่ผ่านมา อาจจะมีอุปสรรคที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ในสัปดาห์นี้มันจะผุดออกมาให้คุณแก้ไข แต่จำเอาไว้ว่าคุณได้ไพ่พระพิฆเนศยังไงคุณผ่านได้อยู่แล้ว คุณเป็นเทพเจ้าแห่งการเจรจาชนะอุปสรรคทั้งปวง ฉะนั้นคุณสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจจะเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่อย่าคิดมาก ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆจะขวางคุณได้ การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ได้ลาภลอยจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนเรื่องความรักนะคะ อาจจะมีพ่อแง่แม่งอน แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สมหวังสมปรารถนาค่ะ แต่ถ้าใครที่เป็นคนโสด ช่วงนี้นะคะ ความรักยังไม่รุ่งเท่าไหร่ มันจะไปรุ่งเอาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า ฉะนั้นอยู่ในเกณฑ์ทรงๆในกรณีคนโสด แต่ถ้าคนมีคู่ไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะ มาต่อกันที่วันพุธนะคะ ได้ไพ่พยาพาลีจับปูทศกัณฐ์ภาวะงานอยู่ในเกณฑ์ต้องเลือกละ จะอยู่ที่เดิมดีหรือจะย้ายแผนกดีย้ายบริษัทดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงก้ำกึ่งว่าจะเอายังไงกับชีวิต ถ้าเป็นไปได้ในสัปดาห์นี้ถ้ายังไม่ต้องรีบตัดสินใจให้นิ่งๆไว้ก่อน ถ้ายังไม่ต้องรีบให้นิ่งแล้วจะดี แต่ถ้าบางทีมันโดนบีบโดนคั้นว่าต้องเลือกแล้ว ให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณเขียนใส่กระดาษเปรียบเทียบแล้วคุณเลือกอันนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันดีเท่าๆกันล่ะพี่ ลองไปปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้ชายเขาจะให้คำตอบที่ดีสำหรับคุณ ส่วนเรื่องการเงิน วางแผนจะซื้ออะไรชิ้นใหญ่เบรกไว้ก่อน อย่าเพิ่งซื้อในสัปดาห์นี้ ไม่งั้นคุณจะช็อตแก้วเตือนแล้วนะ ส่วนใครที่รอลูกหนี้มาคืนเงินอาจจะ delay บ้างแป๊บหนึ่งแต่ยังไงเขาคืนค่ะ ส่วนเรื่องความรัก ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้วดันไปมีกิ๊ก ระวังโป๊ะปะแฟนจับได้ชะตาขาดชะตาขาดนะย้ำแล้วนะ ระวังเรื่องความรักแตก แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด แล้วดันมีคนมาจีบ ถางตาเช็คดีๆว่าเขาโสดจริงไหม เพราะมันเป็นเกณฑ์ที่มันจะเหมือนมีข่าวซวยอ่ะ ฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังเรื่องโป๊ะปะตรงนี้ให้ดีๆเลย แก้วเป็นห่วงนะคะ ค่ะ โปรโมชั่นดีๆ วันนี้แก้วมีนำเสนอนะคะ ปกติดูดวงแก้วมี 2 โปรโมชั่นก็คือ 399 บาทกับ 999 บาท 399 บาทคือ ดูดวง 3 คำถาม เป็นการถามอยากที่สิ่งที่คุณอยากรู้ พิมพ์คำถามเอาไว้ ทางทีมงานก็จะส่งคลิปเสียงแก้วกลับไปหาคุณ หรือโทรเมาส์มอยกัน 999 บาทนะคะ 15 นาที แต่ตอนนี้นะแก้วบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆจากดวงD ให้นะคะ เป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงอย่างที่แก้วดูเนี่ยแก้วสไลด์ดูเนี่ย เดี๋ยวให้น้องเขา insert ให้ดูนะ จะบอกเลยว่าถ้าอยากได้วอลเปเปอร์ดีๆนะคะ เพิ่มอีกแค่ 9 บาทเท่านั้น สมมุติ 399 ก็บวก 9 บาท 999 ก็บวก 9 บาท แล้วคุณจะได้วอลเปเปอร์ดีๆ ที่เสริมให้คุณเฮง ให้คุณปัง ให้คุณรวย ความรักก็จะดีขึ้น ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อไปที่เพจดวงD ได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะ มาดูวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่พระพรหมฤาษีปัญหาค่อนข้างเยอะในเรื่องการทำงาน คุณเน่ยเป็นคนเก่ง เป็นคนมือหนึ่งในการทำงาน ทุกคนจะพุ่งเป้ามาหาคุณเพื่อขอคำแนะนำคำแก้ไขปัญหา คุณมีหน้าที่ให้คำปรึกษาไป แต่อย่าเก็บปัญหาของเขามาเป็นปัญหาตัวเอง อย่าด้อยค่าตัวเอง เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนเรื่องการเงินอยากจะบอกเลยว่าระวังช็อตนะ เพราะจะจับจ่ายใช้สอยอย่างมันมือ โดยปัญหาเนี่ยที่จะจ่ายเนี่ยมันปัญหาของคนอื่นทั้งนั้น แต่คุณดันด้าใหญ่ใจโตและไปช่วยเหลือเขา ระวังจะซวยกระเป๋าตัวเอง ระวังกระเป๋าตังฉีกนะคะ เตือนด้วยความหวังดี ส่วนเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่มีอะไร ค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะเจอคนรักที่มีอายุมากกว่าที่เขากำลังมีปัญหาเข้ามาพัวพัน ถ้าคุณถูกใจคุณเปิดใจลองคบหาดูก็ดีไม่น้อยนะคะ แต่ให้เขาเคลียร์ตัวเองให้เสร็จก่อนด้วยนะ ย้ำก่อนนะ ส่วนวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังหมู หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความพูนสุขปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งปวง การทำงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถือว่า 80-85% ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าถ้ามันจะไม่ดีเนี่ยมันมาจากความรู้สึกหรือความคิดลบของตัวเอง ฉะนั้น ในการทำงานทุกอย่างต้องมองให้บวกต้องมองให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีถ้าจะโยกย้ายองค์กรหรือเปลี่ยนหน่วยงานหรือจะต้องเข้าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ใช้เหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ถ้าใช้อารมณ์คุณพังนะคะส่วนเรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีอะไรต้องกังวลและความรักนะคะถ้าคุณเป็นคนโสดจะได้เพื่อน แนะนำคนรักให้ถือว่าถูกใจดีนักแลแล้วก็คลิกมีโอกาสพัฒนาไปไกลค่ะแก้วขออวยพรให้คุณโชคดีนะเพราะแก้วเองก็เป็นคนวันศุกร์เกาะไปด้วยค่ะ <laughs> วันเสาร์นะคะได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในระดับหนึ่งเลยนะคะในเรื่องการงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับข่าวดีในการทำงานเปิดต้นศักราชใหม่ปีใหม่มาสิ่งดีๆรอคุณอยู่เพียงแค่คุณเก็บเกี่ยวเอาไว้ให้ได้มากที่สุดแล้วรับปากอะไรใครไว้จงทำให้ได้จงทำให้สำเร็จทุกอย่างจะดีมากๆเลยและรายจ่ายรายที่แบบเป็นต้องจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางเนาะค่อนข้างมีรายจ่ายเยอะแต่คุณสามารถ manage เงินได้เป็นอย่างดีเพราะว่าบุญเก่าที่ผ่านมาอาจจะได้โบนัสเยอะก็ได้ทำให้คุณมีการแบบใช้เงินสะพัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าประมาทอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่งั้นเดี๋ยวปลายเดือนจะมานั่งเศร้านะคะเตือนไว้ก่อนและส่วนเรื่องความรัก ราบรื่นจ้าไม่มีปัญหาอะไรนะคะค่อนข้าง happy ดีใจด้วยค่ะส่วนคนวันอาทิตย์ จริงมั้งเลยนะตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเมื่อกี้80 85ใช่ไหมวันเสาร์ก็อยู่ที่ประมาณ90 95วันอาทิตย์เนี่ย 100% เลยนะได้ไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศกการงานดีใครทำงานเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคการเกษตรรุ่งเรืองมากหน้าที่เติบใหญ่เติบโตเป็นการดีทุกอย่างได้รับการสนับสนุนแต่ถ้าอาชีพอื่นๆอาจจะ drop ลงมาหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดีส่วนเรื่องการเงินไม่ติดขัดเลยจ้ะมีเกณฑ์ได้ลาภลอยหรือได้เงินพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือ partner หรือหัวหน้างานให้พิเศษมาด้วยนะถือว่าดีมากส่วนเรื่องความรักไม่เด่นเท่ากับเรื่องเงินบอกเลยไพ่ใบนี้เงินดีงานดีเลิศมากคนวันอาทิตย์เท่าที่ดูมานะ3 4ไม่เอาง่ายๆมีวันที่แค่ปวดหัวอยู่แค่2วันก็คือวันพุธกับพฤหัสนอกนั้นถือว่าดีและดีมากแก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดีอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ